พม่าปล้นสมบัติของประเทศชาติในสมัยกรุงศรีอยุธยาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปหาคำตอบนะครับและคลิปนี้นะครับผมจะเปิดโปงนะครับไอ้พวกบิดเบือนนะครับประวัติศาสตร์นะครับที่คุณหลอกคนรุ่นใหม่นะครับไอ้โง่หัวไม่ขึ้นเนี่ยครับอย่าคิดนะครับว่าคนรุ่นใหม่นะครับเขารู้ไม่ทันนะครับแล้วผมพาไปดูนะครับว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับก็คือชาวบ้านกับราชวงศ์เองนั่นแหละครับที่ปล้นสมบัติของประเทศชาติเราไปครับไม่ใช่พม่าครับและข้อพิสูจน์นั่นก็คือรูปหล่อสำริดนั่นแหละครับเพราะทำไมเหรอครับเพราะว่ารูปหล่อสำริดเนี่ยครับในสมัยก่อนนะครับชาวบ้านศรัทธาต่อศาสนาพุทธมากเลยครับพวกเขาเนี่ยครับก็เลยนิยมนะครับใช้ทองคำเนี่ยแหละครับเป็นแท่งๆครับไปหล่อรูปปั้นขึ้นมาครับรูปปั้นก็คือหล่อรูปปั้นพระอะไรนั่นแหละครับแล้วเขาหล่อขึ้นมาครับผมถามนะครับว่าตอนที่พม่าเข้ามาที่ไทยแล้วเนี่ยครับทำไมรูปหล่อสำริดเนี่ยครับหรือว่าพวกรูปปั้นเนี่ยครับของศาสนาพุทธเนี่ยครับถึงไม่หายไปด้วยครับเพราะทำไมเหรอครับเพราะว่าพม่าเนี่ยครับเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาปล้นครับแต่คนที่ปล้นจริงๆนะครับก็คือราชวงศ์ในสมัยนั้นเองครับกับพวกชาวบ้านนั่นแหละครับทำไมคุณคิดง่ายๆนะครับว่าเอาง่ายๆเนี่ยครับคุณไปรบแพ้มาเนี่ยครับคุณรู้แล้วครับว่าศัตรูเนี่ยครับจะบุกเข้ามาในบ้านคุณครับและคุณเนี่ยครับจะ เอานี่เชิญครับเชิญครับเชิญ มามามาเร็วมาเร็วมาปล้นผมเร็วผมมีเงินอยู่ทั้งตัวเนี่ยหนึ่งหนึ่งล้านบาทมาเร็วมาเร็วผมอ้อยรอรอรอให้คุณปล้นเนี่ยคุณคิดอย่างนี้ถูกไหมนะครับคุณคิดความเป็นจริงดิครับคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณรบแพ้เขาครับสู้เขาไม่ได้นะครับและเขาเนี่ยครับจะมายึดเมืองคุณครับเพราะสมัยก่อนนะครับการยึดดินแดนนะครับมันก็คือการยึดกำลังคนครับยึดทรัพยากรบุคคลครับฉะนั้นเนี่ยเวลาพม่าเข้ามาแล้วเนี่ยครับมันไม่เหลือทรัพยากรคนแล้วครับเพราะว่าคนเนี่ยครับโดนขนย้ายไปจังหวัดอื่นหมดแล้วครับไปที่อื่นหมดแล้วครับและพอพม่าเนี่ยครับเข้ามาถึงในกรุงศรีได้ครับมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ถูกไหมครับ แล้วจะปล้นอะไรอีกครับก็คนที่ปล้นนะครับก็คือราชวงศ์ในสมัยนั้นเองครับกับชาวบ้านนั่นแหละครับที่ขนย้ายทุกอย่างในสมบัติทุกอย่างนะครับไปที่อื่นครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับไม่ใช่พม่าปล้นครับแต่คือคนไทยเองครับ คุณรู้อยู่แล้วครับว่าเขาจะมาปล้นเราเนี่ยครับคุณจะรอให้เขามาปล้นเหรอครับคุณก็ปล้นของตัวเองไม่ดีกว่าเลยครับขนย้ายทรัพย์สินครับเอาสมบัตินะครับไปฝังดินไว้ครับในยุคปัจจุบันนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าผมพูดจริงหรือไม่จริงนะครับคุณไปดูนะครับว่าเขาขุดเจออะไรบ้างครับในใต้ดินนะครับถ้าเขาเจอสมบัตินะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นก็คือข้อพิสูจน์ครับนี่ก็คือข้อพิสูจน์ข้อแรกครับข้อที่สองคือรูปหล่อสำริดครับเข้าใจยังไอ้พวกชิบหาย ถ้ากูโดนจับเข้าไปในฮ่องกงเนี่ยผมขอโอเลี้ยงนะเย็นๆนะแล้วก็ขอชาเย็นไม่ต้องหวานมากนะ แค่นี้แหละ แต่จับผมเข้าฮ่องกงเลยนะครับผมยังมีเป้าหมายนะครับในการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ของเรานะครับพวกผู้ประกอบการไทยนะครับในการขับไล่นะครับพวกบริษัทต่างชาตินะครับออกนอกประเทศนะครับผมต้องการตีนะครับเอาชนะเนี่ยครับพวกบริษัทข้ามชาติพวกนี้ให้ได้ครับนี่คือเป้าหมายของผมครับอย่าเพิ่งจับผมเข้าฮ่องกงเลยนะครับ